สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมแถลงข่าว OTOP City สองพันยี่สิบสาม เพื่อร่วมยกระดับสินค้าชุมชนสู่มาตรฐานสากลมากยิ่งขึ้น และยังเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนครับ
นางศศิวิภา อัมพรสิทธิกูล ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมงานแถลงข่าวงาน OTOP City สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นโดยกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ภายใต้แนวคิด ช็อปสนุกสุขส่งท้ายปีสินค้าดีจากภูมิปัญญาไทย โดยมีนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธี ณ ลานอีเดนชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพ การจัดงาน OTOP City สองพันยี่สิบสาม เป็นไปตามนโยบายรัฐบาล ในการส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพ มีงานทำ และมีรายได้ โดยการสนับสนุนชุมชนต่างๆ มีโอกาสเข้าถึงองค์ความรู้สมัยใหม่ แหล่งเงินทุน รวมไปถึงการพัฒนาขีดความสามารถในการบริหารจัดการ และการตลาด สามารถเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์จากชุมชนสู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นการตอกย้ำกระแสไทยซอฟต์พาวเวอร์ที่กำลังมาแรง ช่วยส่งเสริมผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาของไทยให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น สำหรับเป้าหมายของการจัดงาน OTOP City สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย คาดว่าจะมีผู้ผลิตและผู้ประกอบการ OTOP เข้าร่วมจำหน่ายสินค้าไม่น้อยกว่า สองพัน ราย สร้างรายได้ไม่น้อยกว่า หกร้อย ล้านบาท ตลอดการจัดงานระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ ที่ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี
PEA นะครับเดินหน้าส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์หนุนผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาไทยสู่สากลอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับงาน OTOP City สองพันยี่สิบสาม ครับที่ได้ร่วมการสนับสนุนนะครับให้ชุมชนได้มีโอกาสเข้าถึงองค์ความรู้ และการตลาดเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์จากชุมชนสู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ